รับความสําเร็จคืออยากรวยค่ะเป็นเด็กที่ยากจนตอนห้าขวบไฟไม่วานคุณพ่อคุณแม่ทําอาชีพการเกษตรเป็นหนี้ติดหนี้อายุ15ปีค่ะมาทำงานโรงงานค่าแรง150บาททำมา16ปีก็ยังห่างไกลกับคำว่ารวยจะมีอาชีพไหนที่มาตอบโจทย์ให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้นี่มันมีแพลตฟอร์มออนไลน์ ของคนไทยแบบนี้ด้วยเหรอไม่น่าเชื่อนะคะว่า1ปีรับไปแล้วแบบงงมากๆเลยค่ะ10ล้านบาทขอต้อนรับเข้าสู่กล้อง s o ร r y ครับปีนี้ท้าทายมากๆเลยนะครับเพราะหลายๆคนถามผมว่าอินดีมคืออะไรวันนี้ฮะ เิอสมาชิกท่านหนึ่งของเรามาคุูไก่สวัสดีนะครับสวัสดีค่ะพี่ก้องค่ะขอบคุณมากผุ้สาเดินทางมาหาเราจากจังหวัดเลยค่ะใช่ค่ะแต่ตอนนี้มาทําอินดีมเต็มตัวค่ะเต็มตัวเลยค่ะคุูไก่ครับเหตุผลได้คุณไก่ถึงมาทําธุรกิจออนไลน์ครับกระแสออนไลน์ปัจจุบันค่ะมันฟีเบอร์มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ปัจจุบันนะคะที่ไม่ทําออนไลน์จะค่อยๆค่ะล้มสลาดช่วงนี้ก็ดีค่ะโควิดมีผลกับการใช้ชีวิตของตัวเรา นะคะแล้วก็แพลตฟอร์มที่เราใช้อยู่แล้วเราควรที่จะนำสื่อโซเชียลตรงนี้มาสร้างไรายได้ให้กับตัวเราได้แล้วก่อนที่จะมาทำอินดีมก่อนทำธุรกิจออนไลน์คุณไก่ทำอะไรมาบ้างครับก็ดีเลยนะคะเป็นเด็กที่ยากจนถึงขั้นมากเลยท<ม>ี่บ้านนะคะตอนห้าขวบไฟไหม้บ้านนะคะมีพี่น้องด้วยกันก็5คนไม่มีบ้านจะอยู่เสื้อผ้าก็มือสองคุณพ่อคุณแม่ก็ทําอาชีพ,พก,าชการเกษตรเป็นหนี้ติดหนี้ติดหนี้ก็คือในหัวเราค่ะมันรู้สึกว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทําอยู่เนี่ย มันไม่สามารถทําให้เรารวยได้เลยเลยคิดว่าเราต้องรวยให้ได้เลยขอมาทํางานที่กรุงเทพได้ไหมอายุ15ปีค่ะมาทํางานโรงงานค่าแรงก็อยู่ที่150าบาททางานไปเก็บเงินแล้วก็เรียนหนังสือนะคะจนจบปตีค่ะแล้วก็มาได้ทํางานที่เราคิดว่าเอ้ยเราจบแล้วอะเราน่าจะรวยได้นะแต่ทํามา16ปีค่ะก็ยังห่างไกลค่ะกับคาําว่ารวยเลยมองว่า จะมีอาชีพไหนไหมอะที่หลังเรื่องงานสามารถที่มาตอบโจทย์ให้เรานะคะมีชีวิตท,ที่ดีขึ้นได้เข้ามานะคะศึกษาในบริษัทอินดีมตรงนี้แหละนะคะว่ามันมีแพลตฟอร์มออนไลน์ของคนไทยแบบนี้ด้วยเหรอนะคะมันเป็นอะไรที่น่าสนใจศึกษาข้อมูลอยู่ก็ตัดสินใจทันทีเลยค่ะว่ามันคือสิ่งที่เราตามหาก็ทำหนปีตอนนี้รับไปแล้วค่ะแบบงงมากมเลยค่ะ10ล้านบาท กี่บาทนะครับ10ล้านบาทสิบล้านบาทนะฮะคีดเซ็ใต้คังนะครับอินดีมแพลตฟอร์มคนไทยค่ะผูไก่สร้างรายได้10ล้านบาทค่ะอินดีมนะคะเป็นแพลตฟอร์มของคนไทยที่แตกต่างนะคะซึ่งหลายๆคนนะคะอาจจะเป็นแม่บ้านก็ดีนะคะคนทํางานประจำก็ดีหรือนะคะนักธุรกิจที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองกายใช่ว่าในปัจจุบันนะอาชีพเดียวไม่ได้เพียงพออีกต่อไปอาชีพปกวดของเราได้ไปสี่สิบล้านใช่ค่ะสี่สิบล้านแบบรู้สึกว่า มันเป็นธุกรกิจอะไรที่โคนลูกค่ะคืออันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะถ้าตอนแรกผมไม่เชื่อนะลังอ๋อธุกรกิจนี้มันสามารถเปิดโอกาสให้คนอย่างไม่มีข้อจํากัดจริงๆในระยะหนึ่งปีเราสามารถที่จะช่วยเจ็ดพันคนตรงนี้ค่ะให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ในทีมงานของไก่เองนะคะหลายคนค่ะที่ปัจจุบันค่ะยังไม่เจอหน้ากันนะรับรายได้หลักล้านไปแล้วแค่ <c oughs> ครับความสำเร็จวันนี้ค่ะเรามีเป้าหมายนะคะอย่างส่วนตัวไก่เองค่ะคืออยากรวยค่ะคำว่ารวยในมุมมองของ คคือำว่ารวยค่ะส่วนตัวขย่ยบอกว่ามันต้องร้อยล้านคือตั้งเป้าหมายคือจะไปร้อยล้านค่ะใ,<ช>ใช่ค่ะตอนนี้ได้มาแล้ว10ล้านค่ะขาดอีกอ้าวสิค่ะอขอเป็นกำลังใจให้จริงๆแล้วเนี่ยการจะทำออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จรเราต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ใจเชื่อว่าไม่ว่าวันนี้เราจะจบหรือไม่จบอะไรก็แล้วแต่พริงแค่ว่าวันนี้อะเรามีใจที่อยากที่เปลีป่ยนแปลงชีวิตจริงๆมั้ไหมก็แค่ว่าเข้ามาศึกษาเท่านั้นเองแต่เชื่อว่าทักษะค่ะทุกคนสามารถฝึกได้ไม่ว่าจะจบพสีนะหรือไม่จบหรืออาจจะจบด็อกเตอร์ก็ดีกวหลายหลายคนนะอาจจะไม่มั่นใจในอินดี หลอกลวงหรือเปล่านะคะของจริงไหมในสิ่งที่ไก่มาแชร์ในวันนี้นะคะไก่มั่นใจได้เลยนะคะว่าสิ่งที่ไก่นะคะเดินทางมาสู่ทุกวันนี้ค่ะมันเกิดจากประสบการณ์ที่เราเรียนรู้แล้วก็ทําได้นะคะแล้วก็ส่งต่อได้จริงๆนี่ฮะคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะตอนนี้นะฮะ <c oughs> เกี่ยวกับอ,อินดี้นะครับชอบไม่ชอบไม่ว่าอะไรขอความคิดเห็นได้สําคัญที่สุดนะฮะขอให้ทุกคนเปิดใจเปิดโอกาสกับตัวเองพอตอนนี้และโอกาสต่อไปอาชีพที่2ธุรกิจที่3กิจการที่4 เป็นสิ่งจำเป็นสําหรับพวกเราทุกๆคนฮนะเปิดสิ่งใหม่ๆใ,ให้กับตัวเองครับวันนี้ก็ต้องข,ขอขอบคุณคู่ไก่มากๆเลยนะครับขอบคุณพี่กองช็ตกันค่ะ